สวัสดีครับหมอเก่ง Channel กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเดือนเมษายนนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวหมอเก่งพามาชมต้นยางนาแล้วก็ต้นไผ่กิมซุงของหมอเก่งนะครับ หมอเก่งไม่ได้มาดูหลายเดือนมาก เพราะว่าฝนไม่ตกมาเจ็ดเดือนครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหมอเก่งก็เลยแอะแอะแอะมาดูซิต้นยางนาจะเป็นยังไงบ้างครับนี่ฮะเพิ่งได้รับน้ำฝนเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้วันสงกรานต์ปรากฏว่าฝนตกนะครับที่มุกดาหาร ต้นยางนาของหมอเก่งอายุ สิบเดือนแล้วครับกำลังจะครบหนึ่งปีนะครับ นี่ โอ้โหกำลังแตกยอดนะครับ ตามมาดูเลยนะครับเช้านี้หมอเก่งก็ได้หญ้าพรวนดินนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าไม่ได้แบกมาครับ ปุ๋ยเราไม่ได้ใส่ครับได้หญ้าพรวนดินอย่างเดียวนี่ครับกบโคนรอบๆโคนต้นยางนานะครับนี่ครับเนี่ยหมอเก่งพามาดูเรื่อยๆเลยนะครับโอ้ยเสียงนกร้องอ่ะ เสียงนกร้อง นกอยู่ไหนครับ นกอยู่ไหน นี่อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปนะครับเนื้อที่สองไร่นะหมอเก่งปลูกต้นยางนาแล้วก็ต้นไผ่กิมซุงครับ เห็นแล้วก็สดชื่นดีนะครับ ต้นยางนาของหมอเก่งครับ นี่ครับ ไม่เชื่อนะครับ งามทุกต้นนะครับ นี่ครับ ได้หญ้าได้นิดเดียวครับ หมดเวลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปโรงพยาบาลต่อนะครับ ไปทำงานที่โรงพยาบาลต่อครับ เช้านี้ก็พอได้เหงื่อได้ออกกำลังกายนิดนึงครับนี่ครับ ต้นยางนาโอ้โหยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นครับนู่นครับนู่นครับ พาไปดูสุดสุดแถวก็ได้ครับ ต้นยางนาอายุสิบเดือนนะครับ ฝนมานี่ก็น่าจะสวยงามนะเนี่ย ต้นนี้ทำไมไม่สวยไม่เป็นไรครับต้นเล็ก ๆ นี่ครับไม่เป็นไรครับ อืมต้นข้างหลังมานี่ก็มีแต่ต้นวบๆใหญ่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ต้นนั้นก็สวยสวยเลยอ่ะ มาดูต้นไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุง ไม่ตายนะครับ ฝนไม่ตกมาเจ็ดเดือน ปรากฏว่ามันไม่ตาย แตกยอดใหม่ก็มีนะครับนี่ครับต้นนี้แตกยอดใหม่ทางนี้แตกยอดใหม่ นี่ครับเจ็ดเดือน ฝนไม่ตกครับ แต่ไผ่กิมซุงอายุสิบเดือนพอดีครับนี่ครับนี่สวยงามมากเลยนะครับไผ่กิมซุงครับไผ่กิมซุงเพิ่งได้ฝนเมื่อคืนนี้ครับ ปรากฏว่าหน้าแล้งมันก็ยังแทงยอดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ไผ่กิมซุงแล้วก็ต้นยางนาของหมอเก่งนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามหมอเก่ง Channel เดี๋ยวจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณครับ